สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MEow MEoW นะคะ ดิฉันนางสาวอุษณา แก่นบุรีสาขาการจัดการธุรกิจค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาจากบทเรียนในรายวิชาหลักการตลาดครั้งที่ 1 นะคะ ซึ่งในรายวิชานี้นะคะ สอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชนินทร์ พุ่มบัณฑิตค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตลาดนะคะ อันดับแรกนะคะ การตลาดคือกระบวนการตอบสนองต่อความจำเป็น หรือว่าความต้องการของลูกค้านะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ โดยการที่เราสื่อคุณค่าของผลิตภัณฑ์ไปยังลูกค้า แล้วก็สร้างความพึงพอใจจนเกิดการแลกเปลี่ยน แล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ของเราในที่สุดนะคะ ตัวอย่างเช่นเมื่อนานมาแล้วนะคะ มีวิศวกรเคมีชาวอเมริกันท่านหนึ่งนะคะ ได้เกิดไอเดียปฏิวัติโลกขึ้นมาเมื่อเขาได้มีโอกาสเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับหลานชายนะคะ ซึ่งในสมัยนั้นผ้าอ้อมต้องนำเอาไปซัก แล้วก็เอาไปตากถึงจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ทั้งยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลานาน เขาจึงคิดไอเดียที่จะทำผ้าอ้อมสำเร็จรูปขึ้นมานะคะ จนในที่สุดกลายมาเป็นแพมเพิร์สในปัจจุบันค่ะ ส่วนความสำคัญของการตลาดนะคะ ก็คือทำให้ประชาชนเกิดความต้องการซื้อสินค้า ยกระดับมาตรฐานความเป็นอยู่การดำรงชีวิต แล้วก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ เกิดการค้าขายระหว่างประเทศนะคะ รวมถึงทำให้เกิดการจ้างงานสร้างอาชีพให้กับบุคคลนะคะ เช่น พนักงานขนส่ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย หรือว่าพนักงานขายเป็นต้นนะคะ การตลาดที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะ ก็อย่างเช่น การสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวเองนะคะ ถ้าหากคุณทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงผิวหน้านะคะ คุณอาจจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติมาเป็นเอกลักษณ์ จุดเด่นจุดขายของธุรกิจของคุณนะคะ หรือว่าการจัดโปรโมชั่น 2 แถม 1 โปรโมชั่นการส่งฟรีนะคะ ในช่วงเทศกาล เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขาย แล้วก็รวมถึงยึดหลักรักษาลูกค้าเก่าดึงดูดลูกค้าใหม่นะคะ ค่ะ แล้วก็แนวความคิดหลักทางการตลาดนะคะ มีอยู่ด้วยกัน 5 แนวความคิดนะคะ 1. แนวความคิดด้านการผลิต 2. แนวความคิดด้านผลิตภัณฑ์ 3. แนวความคิดด้านการขาย 4. แนวความคิดด้านการตลาด และ 5 นะคะ แนวความคิดด้านการตลาดเพื่อสังคมค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของการตลาดนะคะ มีทั้งหมด 4 อย่าง ประกอบไปด้วย 1. ผลิตภัณฑ์นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่มีตัวตนหรือว่าไม่มีก็ได้ อย่างเช่น สถานที่บุคคล บริการ หรือว่าการขายความคิดนะคะ ขายไอเดีย 2 นะคะ คือราคาค่ะ เป็นมูลค่าของสินค้าหรือว่าบริการในรูปแบบของตัวเงินนะคะ ที่ลูกค้าต้องจ่ายเพื่อแลกกับคุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ค่ะ 3. การจัดจำหน่ายนะคะ เป็นการเคลื่อนย้ายผลิตภัณฑ์จากกิจการไปยังตลาดนะคะ โดยผ่านคนกลางในช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆ เช่น พ่อค้าปลีกพ่อค้าส่ง ตัวแทน หรือว่านายหน้าเป็นต้นนะคะ ส่วนกิจกรรมที่ช่วยในการกระจายสินค้านะคะ ก็อย่างเช่น การบริหารสินค้าคงคลัง การจัดการคลังสินค้า แล้วก็การขนส่งค่ะ แล้วก็ข้อ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นการส่งเสริมการตลาดค่ะ เป็นการติดต่อข่าวสารระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ โดยการแจ้งข่าวสารแล้วก็จูงใจตลาดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของกิจการ จนทำให้เกิดการซื้อขายนะคะ ทำได้หลายทางนะคะ อย่างเช่น การโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การส่งเสริมการขาย การขายโดยบุคคลหรือว่าการตลาดทางตรงเป็นต้นค่ะ ค่ะและเนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการตลาดก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย